สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้เป็นส่งรีวิวสินค้ารอจัดส่งค่ะ ตัวนี้เป็นรถแทรคเตอร์คูโบต้ารุ่น L5018 นะคะ เตรียมจะส่งนะคะให้คุณลูกค้าที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะสำหรับคันนี้ค่ะ L5018 อุปกรณ์ใหม่ 3 ชิ้นเลยนะคะ ใบมีดดันดีน่านาซานะคะโรตารี่นาซาแล้วก็ผานพวนนาซานะคะสำหรับคันนี้ค่ะ อุปกรณ์ใหม่ครบ 3 ชิ้นนะคะ คุณลูกค้าไว้วางใจแวะมาจองสั่งซื้อสินค้าเอาไว้นะฤกษ์งามยามดีรับวันพรุ่งนี้ค่ะ แต่วันนี้ขอส่งรีวิวก่อนนะคะสำหรับ L5018 คันนี้ค่ะพี่มาร์คสตาร์ทได้เลยจ้า หล่อมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคูโบต้า L5018 ค่ะ เตรียมจะส่งไปเป็นเขยนะคะคันนี้ปลายทางจะส่งที่จังหวัดชัยนาทนะคะ คุณพี่สราวุธนะคะ แวะมาสั่งจองเอาไว้นะคะสำหรับคันนี้ค่ะคูโบต้า L5018 เนาะส่งรีวิวให้ชมกันนะคะ หลายๆท่านสอบถามมาว่าทำไมหลังๆไม่มี L50 รีวิวให้ดูเลย เนื่องจากว่าหลายๆคัน4 คันหลังสุดนะคะ หนูไม่ได้ถ่ายรีวิวเลยนะ สินค้าติดจองก่อนเลยนะคะ คันนี้ก็เช่นกันค่ะ สวยมากนะคะ L5018 อุปกรณ์ใหม่ 3 ชิ้นนะคะ ตัวนี้จบไป 558,000 นะคะ คันนี้จบไป 558,000 นะ ใบมีดใหม่ผานใหม่โรตารี่ใหม่นะคะ รุ่นนี้มีสินค้าเข้าเรื่อยๆนะคะสำหรับ L5018 ค่ะ ท่านใดที่มองหากันอยู่ สามารถสอบถามแล้วก็สั่งซื้อได้นะคะที่ 1-0462640 นะคะ หรือสอบถามทาง Facebook ก็ช่องหนูปิ่นแม่ค้ารถไถได้เลยนะคะ นี่ค่ะท่านใดที่มองหากันอยู่เนาะนอกจากนั้นนะคะ ตอนนี้หน้าร้านเรามีอีกหลายคันนะคะ ทั้งยันมาคูโบต้าแล้วก็อิสกิค่ะ สอบถามสั่งซื้อกันได้เลยนะ ขอบพระคุณค่ะ